บางคนไปหาว่าพระฉันเพลเป็นอาบัตินะ ซึ่งจริงๆแล้วมันขัดกับคำสอนในการสอนแบบนี้ คือคำว่าเอกภัตติกะเป็นผู้มีภัตตาหารหนเดียวหรือว่าภัตตาหารมื้อเดียวหรือว่าเสวยมื้อเดียวแล้วแต่จะแปลกันมานะเอกะกับภัตติกะเนี่ย เขาไม่ได้มุ่งถึงจำนวนครั้งที่ฉัน เขามุ่งถึง ช่วงเวลาที่ฉันเพราะสมัยพุทธกาลแบ่งเวลากินอาหารเป็นสองครั้ง คือมื้อเช้ากับมื้อเย็น อรุณขึ้นถึงเที่ยงตรงถือว่าเป็นมื้อหนึ่งมื้อเช้า หลังเที่ยงไปจนถึง ค่ำก่อนอรุณขึ้นน่ะถือเป็นอีกมื้อหนึ่ง ที่พระองค์เสวยครั้งเดียวหรือว่าที่ไม่อยากได้ภิกษุสงฆ์ฉันครั้งเดียวก็คือหมายถึง มื้อเช้าตรงนี้ นางจะเห็นได้ว่าเวลามีการกล่าวกับพระพุทธเจ้าว่าพระองค์เป็นผู้เสวยภัตตาหารหนเดียวเว้นจากการฉันอาหารในเวลาวิกาลจะพูดต่อกันแบบนี้ เพราะเป็นการ บอกว่าพระองค์เสวยแค่มื้อแรกแล้วก็ปฏิเสธมื้อที่สองถ้าคนได้ศึกษามาตามลำดับจะรู้ว่ามันมายังไงสิกขาบทอย่างเงี้ย ฉะนั้นเวลาไปหาว่าฉันเพลมีอาบัติเนี่ยมันก็จะถามกลับไปว่ามีอาบัติด้วยสิกขาบทไหน จะหาสิกขาบทไหนมาปรับ เพราะจริงๆแล้วสิกขาบทที่ปรับมีอาบัติจริงๆคือวิกาลโภชนะสิกขาบท ฉันอาหารในเวลาวิกาล ที่มีอาบัติปาจิตตีนะ ถ้าฉันในกาลก็คือในเวลาที่ฉันได้เนี่ย ไม่มีอาบัติเลยถึงจะฉันกี่ครั้งก็ตาม แต่มาเคยพูดแล้วอาตมาเอาจากอรรถกถาไปกล่าวตอนนั้นว่าแม้แต่ฉันเป็นสิบครั้งก็ชื่อว่าฉันมื้อเดียว มีคนไปเพ่งโทษในจุดแบบนี้ หาว่าอาตมาสอนให้ฉันเป็นสิบครั้ง จริงๆแล้วไอ้คำพูดแบบนี้ โยมเข้าใจคำพูดแบบนี้ไหม ในอรรถกถาท่านไม่ได้จะสื่อว่าให้พระฉันเป็นสิบครั้ง ท่านแค่จะระบุไว้ฟังว่าจะฉันกี่ครั้งมันก็เรียกว่าฉันมื้อเดียว อาตมาก็ไม่เข้าใจบุคคลที่เข้าใจแบบนั้นเหมือนกันว่าเขาไปเขาไปตีความแบบนั้น ว่าหมายถึงฉันเป็นสิบสิบครั้ง เพราะปกติพระท่านก็มีกิจธุระของท่านอยู่ถ้าไม่ได้ว่างขนาดจะมาแบ่งฉันเป็นสิบครั้งขนาดนั้นอยู่แล้วใช่ไหม ก็ฉันเช้าอยู่แหละแล้วก็เรียนหนังสือหรือว่าปฏิบัติอะไรไป แล้วก็อาจจะแบ่งไว้ฉันเพลอีกครั้งหนึ่ง หรือบางวันวัดไม่สะดวกท่านก็ฉันได้ครั้งเดียวอยู่แหละ คือการฉันกี่ครั้งเนี่ยมันไม่มีมีกำหนดอะไรแบบนั้น แล้วก็สมัยพุทธกาลเนี่ย มีกล่าวไว้เลยนะว่า ยาคุกาเลยาคุงขัดชากาเลขัดชกัง โภชนะกาเลโภชนัง คือพวกทายกทายิกาเนี่ยเมื่อถึงเวลาข้าวต้มก็ถวายข้าวต้ม ยาคูเนี่ยนะ เมื่อถึงเวลาของเคี้ยวก็ถวายของเคี้ยว เมื่อถึงเวลาอาหารก็ถวายอาหาร จะมีการถวายตามความเหมาะสมแก่เวลา อ้าวเวลาไหนควรถวายข้าวต้มล่ะ เช้ามืด เช่นก่อนไปบิณฑบาต บางทีจะมีโยมที่เขาต้มข้าวต้ม ข้าวต้มเหลวๆแบบดื่มได้เลยนะเขาเรียกว่ายาคูจริงๆยาคูแปลว่าข้าวต้มมันก็ไม่ค่อยเป๊ะเท่าไหร่นะศัพท์ คือข้าวต้มเราของไทยเนี่ยมันจะเหนียวๆหน่อยต้องตักใช่ไหม แต่ยาคูของอินเดียเนี่ยมันเป็นข้าวต้มเหลวแบบ ดื่มได้ นะข้าวต้มแบบเหลวแบบละเอียดมากดื่มได้ สมัยอาตมาอยู่วัดท่าโอลำปางเนี่ย ต้องตื่นมาทำข้าวต้มตอนเช้าต้องแบ่งเวลากับเณรรูปอื่น ตื่นมาแต่ตีสี่มาต้มข้าวต้ม อันนี้แหละ ต้องแช่ข้าวไว้ทั้งคืนน่ะ นะตอนเช้าก็โอ้โห คนปั่นอาศัยความแรงของการคนด้วยนะให้มันละเอียดที่สุดที่จะทำได้อะนั่นแหละ เรียกว่าต้มยาคูก็สักตีห้ากว่าๆนี่แหละก็ตีระฆัง ไปถวายหลวงพ่อก่อนแล้วก็ท่านก็จะเริ่มมาฉันข้าวต้มกันก่อนไปบิณฑบาต ฉันข้าวต้มตอนเช้าแบบเนี้ยมันช่วยเรื่องอะไร บางคนที่มีปัญหาเรื่องขับถ่ายเนี่ยจะถ่ายได้ดีแล้วก็ช่วยเรื่องโรคลมต่างๆได้ นี่เรียกว่าเวลาถวายข้าวต้มแล้วก็ขัดจักกะกาเลขัดจักกัง เวลาคุณถวายของเคี้ยวก็ถวายของเคี้ยว ของเคี้ยวก็นึกง่ายๆพวกของกินเล่นก่อนอาหารปกติ อาจจะเป็นพวกผลไม้พวกกล้วยอะไรแบบเนี้ย เอาสมัยที่ไม่ต้องนานจะได้นึกภาพออกที่พม่าเนี่ย เป็นอย่างนั้นนะใช่ไหมบางบ้านนี่เขาจะมี ให้พระไปฉันในบ้านน่ะเขาจะมีพวกอะไรนะ มีหมากมีถั่วมี อะไรให้พระ ฉันรอก่อนน่ะเราก็ทำอาหาร เนี่ยแหละคล้ายๆแบบนี้ก็คือขัจจกะกาเลขัจจกัง ถวายของไว้รองท้องก่อนอาหารหลัก เพราะบางทีอาหารหลักมันชุดใหญ่ใช้เวลาทำนาน เราฉันพวกนี้ก่อน แล้วค่อยมีโภชนะกาเลโภชนัง เวลาอาหารค่อยถวายอาหาร ฉะนั้นมันไม่ได้นับมื้อแบบนั้นไง ถ้านับมื้อแบบนั้นเนี่ยพระฉันสามสี่มื้อยังมีเลยเล่าให้ฟังตอนที่พระเจ้าเสด็จไปเยี่ยมพระบิดานะ พระเจ้าสุโธทนะเนี่ยในอรรถกถาของมัชฌิมนิกายจะมีกล่าวว่าในเวลาต่อมาเมื่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงยังธรรมจักรให้เป็นไป เสด็จไปยังกรุงราชคฤห์โดยลำดับ เสด็จถึงกรุงกบิลพัส พระเจ้าสุโธทนะมหาราชทรงรับบาตรนำเสด็จขึ้นสู่ปราสาทถวายข้าวต้มและของขบเคี้ยวทูลเรื่องนั้นในระหว่างพัด เนี่ยพระองค์ก็มีการเสวยตามลำดับอย่างที่ว่าไปเมื่อกี้ก็มีช่วงที่เสวยข้าวต้ม มีช่วงที่เสวยของขบเคี้ยว ซึ่งท่านพูดย่อๆอย่างนี้นะว่าถวายข้าวต้มและของขบเคี้ยวแต่ว่าจริงๆแล้วมีลำดับเวลาของเขาอยู่ ว่าถวายข้าวต้มตอนไหนของขบเคี้ยวตอนไหน หรืออีกที่หนึ่งในอรรถกถาชาดกบอกว่าครั้งนั้นพระเจ้าสุโธทนะมหาราชถวายข้าวต้มและของขบเคี้ยวแด่พระผู้มีพระภาคพร้อมภิกษุสองหมื่นเป็นบริวาร ในพระราชนิเวศของพระองค์เมื่อทรงกระทำสัมโมทนียกถาในระหว่างภัตได้ตรัสว่า พระเจ้าข้าในเวลาที่พระองค์ทำความเพียรอยู่มีหมู่เทวดายืนอยู่ในอากาศบอกแก่หม่อมฉันว่าสิทธัตถกุมารโอรสของพระองค์สิ้นพระชนเสียแล้ว คือถ้าเราอ่านตรงนี้เราจะไม่รู้เวลาว่าท่านถวายของเคี้ยวอะไรตอนไหนถวายอาหารตอนไหนเลยพวกเนี้ย นี่ตอนที่นิมนต์ไปฉันที่ราชนิเวศในเมืองกบิลพัสนะตอนอรุณขึ้นเนี่ยจะมีการถวายข้าวต้มอรุณขึ้นคือช่วงเช้ามืดเลย เอาแค่แสงอรุณขึ้นเนี่ยถือว่าเป็นช่วงฉันได้แล้วก็ถวายข้าวต้มก่อน ประมาณเจ็ดหรือแปดโมงก็ถวายของเคี้ยว ประมาณเก้าโมงก็ถึง มีการแสดงธรรม ที่เรียกว่าสัมโมทนียกถาเมื่อกี้ พระเจ้าก็จะมีการแสดงธรรม หลังจากฉันของเคี้ยวแล้ว เวลาประมาณสิบโมงครึ่งหรือสิบเอ็ดโมงก็ถึงจะถวายภัตตาหาร นี่คือกรณีที่มีการรับนิมนต์ก็จะเป็นแบบนี้ คือบางคนไปจับศัพท์บาลีคำว่าเอกภัตติกะ คำนั้นแหละที่เล่มแปลเขาแปลว่าเป็นผู้มีภัตตาหารหนเดียวหรือว่าเป็นผู้มีภัตหนเดียว ก็ตีความตามศัพท์เป๊ะๆอย่างนั้นแหละคือเวลาเราไปอธิบายวินัยให้ฟังแบบเนี้ยก็หาว่าเราอ้างเลสหาว่าเราพูดกล่าวตู่พุทธพจน์ยังมีเลย ที่จริงๆแล้วในอรรถกถาต่างๆเขาพูดไว้ชัดเจนอยู่ว่าหมายความว่าอะไร มันไม่ใช่ว่าต้องไปตีความเอาเองแบบนั้นคำว่าเอกะแปลว่าหนึ่งหรือเดียวเนี่ย มันแปลยังไงก็ได้ ลักษณะนามอะ ลักษณะนามรู้จักใช่ไหม ช้างเลี้ยงเรียกว่าเชือกช้างป่าเรียกว่าตัว ช้างเป็นฝูงเรียกว่าโขลง ฉันหนึ่งครั้งหนึ่งหนหนึ่งมื้อ ฉันนั้นไปตีความตามศัพท์แบบนั้นเนี่ยมันก็จะเพี้ยนไปแล้วความหมาย นะเพราะถ้าเกิดฉันครั้งเดียว จริงๆนะมันหมายถึงเอกาสนิกังคทุดง ผู้สมาทานธุดงค์คือข้อวัดที่พิเศษเพิ่มขึ้นจากศีลปกติ จะฉันแค่อาสนะเดียวลุกแล้วจะไม่ฉันอีก หรือว่าเปลี่ยนอิริยาบถแล้วจะไม่ฉันอีกแบบนี้ พระเจ้าไม่ได้เป็นผู้ถือเอกาสนิกังคธุดงค์แบบนั้น ถ้าพระต้องฉันครั้งเดียวเป็นปกติอยู่แล้วเนี่ยจะมีพวกปฐมปวารณาสิกขาบททุติยปวารณาสิกขาบท อะไรเป็นต้นมาทำไม คือสิกขาบทพวกนี้เกี่ยวกับเรื่องการฉันหลายครั้งของพระนั่นแหละ จึงต้องมีสิกขาบทเหล่านี้ขึ้นมาเรื่องถ้าเกิดมีการห้ามภัตแล้วจะฉันอาหารเพิ่มอีกไม่ได้ เว้นแต่มีการทำวินัยกรรมก่อน คำว่าห้ามภัตในที่นี้ไม่ใช่ว่าแค่เลิกฉันนะ ห้ามภัตในที่นี้ก็คือถ้าเกิดพระกำลังฉันอาหารอยู่อย่างนี้นะ มีโยมน้อมอาหารมาถวายเพิ่ม แล้วพระมีการปฏิเสธด้วยกายหรือวาจา นั่นแหละชื่อว่าห้ามภัต ถ้าห้ามภัตแล้วเนี่ย อาหารที่อยู่ต่อหน้าเนี่ยฉันได้อยู่แต่ถ้าลุกไปแล้วเปลี่ยนอิริยาบถแล้วเนี่ย จะฉันอาหารอีกไม่ได้ ถ้าเกิดพระต้องฉันครั้งเดียวอยู่แล้วจะมีสิกขาบทนี้มาทำไม เพราะสิกขาบทจะทำให้เห็นว่าพระมีการฉันหลายครั้งอยู่แล้วปกติ ถ้าจะฉันอีกทำยังไง ก็สามารถรับอาหารมาได้แต่ว่าอย่าเพิ่งฉัน นำอาหารที่รับมาใหม่นั้น เข้าไปหาพระรูปหนึ่ง ที่ท่านกำลังฉันอยู่ หรือแม้ท่านฉันเสร็จแล้วก็ได้แต่ท่านยังไม่ลุกจากที่นั่ง ไปขอให้ท่านทำวินัยกรรมให้ ยื่นบาตรเข้าไปอย่างนี้แหละ ท่านรูปนั้นก็จะพูดว่าอละเมตังสัพพังแปลว่าทั้งหมดนั่นสมควร แบบนี้พระก็จะสามารถนำอาหารนั้นมาฉันได้ปกติไม่มีอาบัติแล้ว นี่เป็นวินัยกรรมของพระนะ